โอ้นี่สวยจังเลย อ่ะองค์นั้นสวยกว่าเพื่อนนะ
เชิญครับ
โอ้โหแสดงว่าแม่นนะเนี่ย นี่
อันนี้ก็ลงรายการไปนะครับ แล้วเขาจะมาเหมาหลวงพ่อหมดเลยนะ
เออเมื่อกี้มีคนจะมาบอกท่าน
โอ้
ก็เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก พอลงหนังสือไปจะเหมายกลังเนี่ยหลวงพ่อคิดเท่าไหร่โอ้โห
ครับ
ลังนี้เหรอครับ
ลังละร้อยองค์เลย
จะทำบุญ
ครบยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วเก็บ
โอ้วันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากเลยนะครับตะกี้หลวงพ่อแจก อมอบนะครับ แจกเดี๋ยวคนมากันใหญ่เลยหลวงพ่อบอกจะบอกแจกแล้วมากันใหญ่ นะครับ เมื่อกี้หลวงพ่อมอบนะครับ พระสมเด็จซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วผมสัมภาษณ์หลวงพ่อไปแล้วนะ ชุดเนี้ยนะครับ ผมยังไม่ได้เลยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีพี่ตำรวจอะไรก็ยังไม่ได้เหมือนกัน แฟนเป็นพยาบาล
อืมครับ
ตอนนั้นหลวงพ่อให้สัมภาษณ์ก็เลยไม่แจกนะครับ ก็วันนี้รู้สึกยังไงครับ
นี่
โชว์โชว์นิดนึงครับ รู้สึกยังไงครับ กับหลวงพ่อที่เมตตาวันนี้
ก็ ดีใจครับที่หลวงพ่อมีเมตตาเห็น พวกผมจะไปทำงานที่สามจังหวัด
ครับ เพื่อชาติเนาะ
ครับก็เลย
อืมครับ
สามจังหวัดไหน
ได้ สามจังหวัดชายแดน
เออสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
หลวงพ่อก็มีเมตตามอบให้ครับก็ดีใจครับ
ครับผม ครับครับ ครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ หรือว่าโชคดีด้วยกันเนาะ พี่ๆทุกคนได้หมดเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพนวัฒโกสุขวัฒโก หอตุสัพพทาทุกขโลขพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปีวิรัสสันตุชเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจชีวสิทธิ พระวันตุเตอ่ะรวยรวยรวย
สา
เฮงเฮงเฮงอ่ะแก้วคลาดปลอดภัยโชคดีทุกคน